มานะคะ มาดูบ้านกันนะคะ ลูกค้านะหลังนี้คือลูกเจ้าของเขาไม่ไม่ได้อยู่นะคะ แต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ
นกไม่ไหวแล้ว
เขา เขาไม่อยู่แล้วเพราะว่า คือนกอะค่ะ นกนกเขาเขาทนนกไม่ไหว เนี่ย นกเยอะมากทำยังไงก็เต็มไปหมดนะคะ ลูกค้าเนาะ
ต้องล้างต้องล้าง
อ่าลุงเหมอดูเสาให้หนูหน่อยเนี่ยมีกี่ต้นเนอะเสารวมรวมรวม
เรา
อันนี้พื้นสวยมากนะที่จริงนะคะ ลูกค้านะพื้นแผ่นใหญ่หน้าสิบหน้าสิบเอ็ดนะคะนี่ เป็นไม้อ่าไม้เต็ง ไม้ไม้กระพี้เขาควายเนาะลุงเหมอเนาะไม้เฉาะกระเฉาะ ทางนู้นเดี๋ยวนิชาจะพาไปดูข้างล่าง อันนี้ชมข้างบนก่อนแล้วก็ชมรอบบ้านแล้วก็หลังคาสวยมากนะคะ ลูกค้านะยังใหม่อยู่เลยบ้านหลังนี้นะ
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ยังใหม่อยู่เลยอ่า
ยี่สิบหกต้นยี่สิบเจ็ดต้น
หลังคา ไม่ทันไม่ไม่ไม่ชันชีตเนาะ
ยี่สิบเจ็ดต้น
ไม่ชันชีตหลังคานะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้านี่สวยๆใหม่ๆเลยบ้านหลังนี้นะคะ ใหม่ๆแต่เขาอะคือ
ขอทิ้งล่างไว้ตัว
เขารักษานกไม่ได้คือ
โอ้ยังไม่เข้าไปถึง
ไม่สามารถปิดอะไรได้มันนกเยอะจัดเขาก็เลยไม่อยู่นะคะ ลูกค้า ทีนี้ หลังนี้มันจะเป็น เอ่อ
เต่ายี่สิบเจ็ดต้น
เสาเท่าไหร่นะลุงเหมอ ยี่สิบเจ็ดหรอ
ยี่สิบเจ็ดต้นนี้ถึงมันเจ็ดแปดต้นในสวน
ยี่ ยี่แปดต้นอะเสาทั้งหมดอะยี่แปดต้นนะคะ เสาบนจะเป็นเสาไม้นะคะ ส่วนข้างล่างจะเป็นเสาปูนนะคะ ทั้งหมดยี่แปดต้นนะคะ หลังนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันดีกว่าเนาะลูกค้าเนาะ ข้างบนนะเดี๋ยว ถ้าลูกค้าซื้อเนี่ยคือ อ่า นิชาจะมาล้างขี้นกนะคะ เดี๋ยวจ้างจ้างเขา ล้างให้หมดเนาะขี้นกเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไม่มีขี้นกอย่างนี้ไปนะลูกค้านะ นะอ่ะประตูบานคู่นะสวยมากๆเลยนะคะ ประตูบานคู่เนาะ หลังนี้นะ แล้วก็หน้าต่างสวยเป็นลูกฟักทั้งหมดเลยนะคะ หน้าต่างลูกฟักนะคะ เป็นเป็นฝาสักทั้งหมด แล้วก็หน้าต่างสักนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวนิชาจะ นับนะคะ มีทั้งหมดเยอะมากนะคะสำหรับหน้าต่างเนาะเดี๋ยวเราพาไปชมข้างล่างดีกว่าข้างบนค่อนข้างจะขี้นกเยอะเนาะ อือหือ อ่ะ
บ้านใหญ่อะอย่างนั้นจะทำจะของจะของด้วย
อ่ะนี่เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ นี่นะคะ อ่าฝาจะเป็นฝาสักหน้าหกนะคะ ค่อนข้างหนาด้วยนะคะ หลังนี้นะ แล้วก็รู้สึกว่าจะบังใบอ่า บังใบหมดเลยนะคะ ฝาจะสวยเลยนะคะ รู้สึกว่าจะทำอ่าเป็นอ่าบังใบบัวนะคะ สวยๆเลยนะคะ หน้าต่างจะเป็น เต้านะคะ เต้าทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้านะอ่ะเรามาดูพื้นกันดีกว่าพื้นล่างดีกว่านะคะ ไม้สวยไม่สวยก็ต้องดูพื้นล่างกันนะคะ ช่วงนี้จะเป็นกระพี้นะลูกค้า เป็นพื้นกระพี้เขาควายคือสวยๆเลยนะคะ เรามาดูลายใกล้ๆกันเนาะ นี่นะคะ นี่คือลายกระพี้นะลูกค้านะ นี่นะคะ พื้นกระพี้นะ ช่วงนี้จะเป็นพื้นกระพี้สวยๆเลยนะคะยาวๆทางนู้นเลยนะคะ ส่วนอ่าข้อสองก็จะเป็น อ่า สักบ้างนะคะ ข้อสองนี่นะคะ หน้าสิบนะลูกค้านี่นะคะ หน้าสิบเป็นสักนะคะ ยาวหกเมตรเลยนะคะ ลูกค้ายาวหกเมตรนะคะ อ่า เป็นบางตัวเป็นแค่สองตัวนี้นะคะสี่ตัวมั้งสักจะมีอยู่สี่ตัวห้าตัวแต่ไม่ไม่ยาวนะคะ เออมีมีเยอะนะคะ ทางนู้นก็เป็นสักหมดนะคะน่ะ นะนะคะ ทางนู้นเป็นสักหมดเลยนะคะ นี่นี่จะเป็นสักหมดเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็พื้นก็จะเป็นกระพี้ซะส่วนใหญ่นะช่วงช่วงนี้จะเป็นเต็งนะคะ ลูกค้านี่แผ่นใหญ่ๆนี่คือไม้เต็งนะคะ ไม้เต็งแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น อ่า มีชิงชันด้วยนะลูกค้าเห็นไหมคะนี่นะ มีชิงชันนิดหน่อยนะ มีชิงชันนิดหน่อยแล้วก็ อันนี้จะเป็นตะแบกนะคะ ลูกค้านะพื้นตรงนี้คือตะแบกตะแบกยาวๆอย่างนั้นเลยนะคะ คือหลังนี้ คือกว้างมากนะคะ ไม่รวมหลังนี้คือกว้างมากฝาเป็นไม้สักนะคะ แล้วไม้ข้อสองไม้อะไรนี่คือสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า หลังนี้ จัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้าสวยแล้วก็กว้างมากๆนะคะ นี่นะคะ กว้างมากเลยอ่ะนี่เดี๋ยวนิชาจะ นี่เลยนะคะ นี่ เสาทั้งหมด เสาทั้งหมดมียี่สิบแปดต้นแล้วนะคะ ลูกค้านะเห็นไหมคะ เนี่ยนะคะ ยาวอย่างนี้เลยนะคะ นี่นิชายืนอยู่นี่เลยมาอยู่ข้างนี้อีกนะคะ นี่นะคะ ยาวมากๆเรามาดูรอบข้างกันนะคะ สวยมากเลยลูกค้า หลังนี้นะ นี่นะคะ รอบรอบบ้านจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า คือสวยมากอะนะนี่นะคะอ่านะคะ นี่นะคะ ฝาสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ฝาฝาสักหมดเลยนะคะ ฝาสักหน้าหกนะคะ ทำบัวมาเรียบร้อยนะคะ บางใบทำบัวมาเรียบร้อยเลยนะคะ เป็นฝาสักตีบัวนะคะนี่สวยๆเลยนะคะนี่ นะคะสำหรับรอบบ้านแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า บ้านคือเนี่ย กว้างอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหม นะคะ นี่นิชา ให้ดูความกว้างเห็นไหมคะกว้างมากๆนะคะะเราไปดูทางโน้นกันเนาะ ไปดูรอบบ้านนะลูกค้านะ ส่วนข้างหลังจะเป็น ปูนนะคะ ปูนซึ่งเป็น ห้องน้ำนะลูกค้าเห็นไหมคะดูความกว้างนะคะยาวมากๆนะคะ เดี๋ยวนิชาให้ แฟนวัดแล้วไม่รู้เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามก่อน อ่ะ นี่นะคะช่วงข้างจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะลูกค้า คือหลังนี้คือ คือสวยนะคะ ติดตรงพื้นที่เป็นขี้นกเดี๋ยวเราล้างออกก็จบนะลูกค้าพวกเนี้ยมันจะเป็นขี้นกบางทีนิชารื้อก็จะเป็นอย่างนี้ แทบจะทุกหลังนะคะลูกค้าบางทีนิชาก็ให้ ให้เจ้าของบ้านอ่ะเขา มาล้างให้ก่อนรื้อนะคะไม่งั้นเราก็ไม่ไหวเหมือนกันเราก็แพ้ขี้นกนะคะ เดี๋ยวนิชาจะมาจัดการรื้อให้นะคะถ้าล้างแล้วก็รื้อให้เนาะ โอเคนะคะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ส่วน ราคาเดี๋ยว เดี๋ยวนิชา อ่า นำเสนออีกทีนะคะลูกค้าเนาะ เรามาดูรอบบ้านกันก่อนเนาะ โอ้โหนี่นะคะ รอบบ้านจะยาวแบบนี้นะคะลูกค้าเห็นไหมคะยาวยาวยาว แล้วก็มาแบบนี้เลยนะคะลูกค้า อ่าสวยๆอย่างนี้เลยนะคะยังไงก็ทักนิชามานะคะขอบคุณมากๆค่ะ